ส่วนใบถัดไปนะคะ ก็จะเป็นน้อง chanel หนังคาเวียร์นะคะ กระเป๋าตังค์ใบนี้นานๆทีจะได้ทำความสะอาดก็จะมีคราบขี้มูกขี้มือคราบเครื่องสำอางเครื่องสำอางเต็มไปหมดเลยนะคะ ดูได้ว่ามันจะหมองๆหน่อยโอเค เราจะเริ่มทำความสะอาดกันเลยจาก step แรก step แรกเราจะใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นโฟมทำความสะอาดรุ่นนี้นะคะ เป็นสูตรมี anti-bacteria สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะคะมาเริ่ม อันนี้เราสามารถบีบลงไปที่กระเป๋าได้เลย นี่นะคะ เราก็จะมีแปรงของเราแถมมาให้กับตัวโฟมนะคะ อันนี้สามารถขัดได้เลย ขัดทำความสะอาดแบบนี้ได้เลยค่ะ เราจับตามที่ถนัดมือเลยนะ วนแปรงเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ ไม่ขัดแรงๆนะคะ ขัดเบาๆพอ ก็จะมีกลิ่นส้มเบาๆอ่อนๆนะคะลอยขึ้นมาด้วย โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ผ้าเป็นตัวทำความสะอาดนะคะ เช็ดคราบต่างๆออกทั้งหมด ก็จะมีคราบดำๆสกปรกออกมาด้วยเนาะ โอเค เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นว่าฝั่งหนึ่งก็จะเงาขึ้น อีกฝั่งหนึ่งก็จะหมองๆหน่อย หลังจากนั้นนะคะ step ที่สอง เราใช้ตัวครีมน้ำนมมาเป็นตัวบำรุง ที่ใช้ก็คือสามารถหยอดลงไปที่กระเป๋าอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ นวด บริเวณที่เราทำความสะอาดแล้ว อย่าลงบนที่เราที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ไม่งั้นมันจะขึ้นเป็นคราบดำๆคราบๆขาวๆ เพราะว่าเหมือนเราจะเกลี่ยคราบสกปรกให้มันไปตามกระเป๋าต่างๆนะคะ โดยที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำความสะอาด อืม เห็นไหม อันนี้คือฝั่งที่ทำแล้วนะคะ ก็จะเงางาม นี่ฝั่งที่ยังไม่ได้ทำ เห็นไหม เนี่ยค่ะ เราก็กำลังวน เจ้าตัวน้ำนมครีมบำรุงให้ทั่วกระเป๋าเลย ให้เงางาม ใบนี้นี่คือยังใช้อยู่นะคะ ข้างในยังมีตังค์อยู่นะ ยังไม่ได้เอาออกเลย ทำข้างนอกให้ดูก่อน ก็เป็นบริเวณที่เราแบบต้องจับเดินทางบ่อยๆ นึกออกไหม จับตลอดเวลา มันก็ต้องสกปรกอะเนาะ เดี๋ยวนี้ยิ่งไวรัสโคโรนาด้วย จับก็ต้องเช็ดบ่อยๆหน่อย โอเค เห็นไหมคะว่าน้องก็จะเงางาม ซูมเข้ามาได้เลยค่ะ เนาะ โอเค step ถัดไปนะคะ ที่อยากให้ทำก็คือพ่นสเปรย์กันน้ำทุกครั้งหลังจากทำความสะอาดเสร็จเพื่อปกป้องให้สีเขาอะค่ะไม่ fade เนาะ โอเค เดี๋ยวขอกดก่อนนะ โอเค เนี่ยค่ะ วิธีการพ่นสเปรย์กันน้ำไม่ยากเลย ก็แค่กะระยะประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนนะคะ แล้วก็พ่นให้ทั่วอย่างนี้ สามารถพ่นโดนอะไรได้ไม่เป็นไรนะ สุดท้ายเราค่อยมาเช็ด โอเคไหม โอเค ฝั่งนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะพ่นอีกฝั่งหนึ่ง โอเค แล้วก็ทิ้งเขาไว้นะคะอ่ะทิ้งไว้อย่างนี้ตากเขาไว้ให้แห้งประมาณสิบนาที หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ โอเค